หลังจากที่ Wednesday ถูกไทเลอร์ในร่างของไฮเล่นงานจนกระเด็นหมดสติไป จากนั้นเมื่อเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล ก็ได้พบกับครูใหญ่วีมที่คอยมาเฝ้าดูแลอยู่ทำให้ Wednesday จึงคิดว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว ถึงสามารถมองเห็นครูใหญ่วีมได้ แต่ว่าพอเธอเปิดประตูออกไปจากห้อง เธอก็โผล่ไปยังป่าแห่งหนึ่ง แล้วครูใหญ่วีมก็ปรากฏตัวมาหาอีกครั้ง บอกว่า Wednesday ยังไม่ตาย และครูอาสามาเป็นวิญญาณนำทางดวงใหม่ให้กับ Wednesday เอง เพราะความจริงแล้วทั้งสองคนมีเชื้อสายเป็นญาติห่างๆกัน จึงสามารถทำหน้าที่เป็นวิญญาณนำทางให้กันได้ ทางด้านของโรงพยาบาลวิลโลฮิลหลังจากที่เกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้อง จนทำให้คนไข้หลุดหนีออกมาอาละวาดและฆ่าชีวิตบุคลากรในโรงพยาบาลไปหลายคน จูดี้ได้ให้แถลงการกับนักข่าวว่า ตอนนี้สามารถจับตัวคนไข้เหล่านั้นกลับมาได้แล้ว เหลือแค่สามคนที่ยังหลบหนีอยู่คือเฟสเตอร์ ไทเลอร์ และซอมบี้ ต่อจากนั้นขณะที่ Wednesday กำลังจะกลับออกจากโรงพยาบาล จู่ๆพยาบาลคนหนึ่งก็นำดอกไม้ที่ตายแล้วมามอบให้ ข้างในนั้นมีข้อความเขียนบอกว่าเธอกับอินิดจะถูกจัดการในคืนนี้ พอ Wednesday ถามว่าใครเป็นคนส่งมา พยาบาลก็ชี้ไปหาผู้ชายที่อยู่ตรงทางเดิน ซึ่งเขาคนนั้นก็คือไทเลอร์ที่กำลังแฝงตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ พอ Wednesday คิดจะไล่ตามไป แต่ว่าไทเลอร์ก็หนีหายไปซะก่อน จากนั้น Wednesday จึงกลับไปหาอินิดที่ห้อง เพื่อสั่งให้อินิดเก็บข้าวของหนีกลับบ้าน เพราะไทเลอร์กำลังวางแผนจะมาจัดการกับพวกเธอทั้งสองคนในคืนนี้ ซึ่งอินิดก็ไม่พอใจที่ Wednesday ไม่ยอมให้เธอช่วย และทำเหมือนกับว่าเธอนั้นอ่อนแอไม่มีประโยชน์ อินิดจึงไม่ยอมทำตามคำสั่งของ Wednesday แล้วคิดจะไปรวบรวมพรรคพวกมาช่วยกันต่อสู้กับไทเลอร์ ต่อมาเมื่อ Wednesday ได้เดินออกมาที่สวนหน้าโรงเรียน ครูใหญ่วีมที่ตามติดชีวิตของ Wednesday ไปทุกที่ เธอก็เห็นว่าครูใหญ่ดอทที่เข้ามาเป็นครูใหญ่คนใหม่ของเนเวอร์มอร์นั้น เป็นคนที่เธอไม่เคยรู้จัก และไม่ได้มีรายชื่ออยู่ใน list ผู้สืบทอดที่เธอเคยอนุมัติไว้ ครูใหญ่ดอทประกาศว่าคืนนี้เขาจะจัดเทศกาลรำลึกถึงชาวเอาแคสที่เคยเสียชีวิตขึ้นที่สุสานเนเวอร์มอร์ซึ่งจะมีแขกมากมายแห่กันมาร่วมงาน Wednesday ที่ได้ยินแบบนั้นจึงเข้าไปสั่งให้ครูใหญ่ยกเลิกงาน เพราะไทเลอร์กำลังจะบุกเข้ามาที่เนเวอร์มอร์และอาจมีการนองเลือดเกิดขึ้น แต่ว่าครูใหญ่ดอทก็ไม่ยอมยกเลิกและไม่กลัวไทเลอร์ด้วย เพราะที่เนเวอร์มอร์แห่งนี้เต็มไปด้วยชาวเอาแคสเก่งกาจที่สามารถรับมือกับไทเลอร์ในร่างของไฮได้อย่างสบาย โดยเฉพาะกับครูคาพีที่เป็นมนุษย์หมาป่าและเคยปราบไฮมาได้แล้ว ส่วนทางด้านของพักลี่เขารู้สึกกระวนกระวายและคิดถึงเจ้าสเลิฟเพราะมันเป็นทั้งเพื่อนและสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเขา พักลี่เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์บอกว่าตอนนี้สเลิฟมันได้หนีออกไปจากวิลโลฮิลซึ่งเขาเป็นห่วงมันมากกลัวว่ามันจะถูกตามล่า โกเมสผู้เป็นพ่อเห็นแบบนั้นก็เลยบอกพักลี่ว่าจะช่วยออกตามหาเจ้าสเลิฟให้ ตัดภาพมาที่นักล่าคนหนึ่งที่จูดี้ส่งให้ออกตามหาคนที่หลบหนี พอเขาได้เข้าไปถึงยังท่อระบายน้ำนักล่าก็ถูกไทเลอร์ที่แอบซุ่มอยู่จัดการจนเดี้ยงไป เสียงร้องของเขาดังโหยหวนจนทำให้สเลิฟที่อยู่แถวนั้นได้ยินเข้าสเลิฟจึงตามเข้าไปในท่อระบายน้ำเพื่อกินสมองของนักล่าที่เพิ่งจะตายไปสดๆร้อนๆแล้วมันก็เจอกับรูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่งที่นักล่าพกติดตัวมาด้วยซึ่งเธอคนนั้นคือคนที่ Wednesday เคยช่วยหนีออกไปจากวิลโลฮิลส่วน Wednesday เธอได้เข้าไปพูดคุยกับครูคาพลีเพื่อสอบถามเกี่ยวกับวิธีรับมือกับไฮเพราะรู้มาว่าแฟนเก่าของครูนั้นเคยเป็นไฮและเกือบจะถูกฆ่ามาแล้วแต่ว่าครูก็สามารถจัดการกับมันจนรอดมาได้ครูคาพีบอกว่าคืนนั้นมันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงพอดีทำให้เธอจึงสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเพื่อต่อสู้กับเขาแล้วแฟนเก่าของครูก็เผลอฆ่าเจ้านายของตัวเองตายไปทำให้เขาจึงเริ่มสติหลุดแล้วกลายเป็นบ้าเมื่อไฮไม่มีเจ้านายแล้วไม่ช้าก็เร็วเขาก็ต้องตายไปเองในที่สุดเว้นแต่ว่าไฮที่เป็นเพศหญิงนั้นจะแข็งแกร่งกว่าเพศชายและสามารถอยู่รอดได้นานกว่าแม้จะไม่มีเจ้านายแล้วต่อจากนั้นเมื่อ Wednesday ได้กลับไปที่บ้านพักของแม่และกำลังศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลเก่าๆของมาริลีนทอนฮิลเพื่อจะหาวิธีหยุดยั้งไทเลอร์วิญญาณของครูวีมที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของ Wednesday จึงทำการผลักสมุดที่ Wednesday อ่านอยู่ไปหามอนติเชียจนทำให้มอนติเชียได้รู้ว่า Wednesday กำลังคิดจะปรุงน้ำยาที่สามารถควบคุมไทเลอร์ได้แล้วกลายเป็นเจ้านายคนใหม่ของเขาแม้มอนติเชียจะพยายามห้ามแต่ว่า Wednesday ก็ไม่ยอมฟังแล้วสั่งแม่ว่าอย่าได้เข้ามายุ่งกับเรื่องของเธอส่วนทางฝั่งของอีนิดเธอได้รวบรวมเหล่าสมาชิกไนเชดให้ไปประชุมกันที่หอคอยอียาโกเพราะต้องการให้ทุกคนช่วยเธอต่อสู้กับไทเลอร์ที่กำลังจะบุกมาโรงเรียนคืนนี้แต่ทันใดนั้น Wednesday ก็ได้ตามมาหาทุกคนบอกว่าเธอมีวิธีหยุดไทเลอร์ได้แล้วและอยากให้ทุกคนมาทำตามแผนของเธอจากนั้น Wednesday ก็ทำการปรุงน้ำยาที่ใช้ควบคุมไฮตามสูตรที่อยู่ในสมุดบันทึกของมาริลีนทอนฮิลส่วนพักลี่กับโกเมสที่กำลังออกตามหาเจ้าสเลิฟทั้งสองคนก็เห็นว่าในเมืองมันได้มีการจัดเทศกาลขนหัวลุกขึ้นซึ่งผู้คนมากมายแต่งตัวเป็นผีมาร่วมงานและก็ทำให้พักลี่รู้สึกตื่นเต้นอยากเข้าไปเที่ยวข้างในในขณะเดียวกันนี้เจ้าสเลิฟมันก็ได้แฝงตัวเข้าไปปะปนในบ้านผีสิงแล้วไล่จับคนข้างในนั้นกินสมองไปทีละคนพอพักลี่กับโกเมสเห็นผู้คนที่กำลังวิ่งแตกตื่นบอกว่ามีซอมบี้ฆาตกรอยู่ข้างในบ้านผีสิงเขาก็คิดว่ามันจะต้องเป็นฝีมือของสเลิฟแน่พักลี่ตามเข้าไปข้างในจนในที่สุดก็ได้พบกับสเลิฟอีกครั้งซึ่งตอนนี้ร่างกายของมันฟื้นฟูจนดูเหมือนกับคนมากขึ้นแถมยังสามารถพูดได้อีกด้วยสเลิฟบอกกับพักลี่ว่าเป็นเพราะเขาได้กินสมองเลยทำให้ร่างกายค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมและเขารู้สึกขอบคุณพักลี่ที่ช่วยชุบชีวิตให้เขาฟื้นขึ้นมาสเลิฟที่อยากใช้ชีวิตอย่างอิสระจึงขอร้องให้พักลี่ปล่อยตัวเขาหนีไปเพราะไม่อยากให้การฟื้นคืนชีพกลับมาในครั้งนี้ต้องสูญเปล่าซึ่งพักลี่ก็ยอมทำตามคำขอนั้นแล้วปล่อยให้สเลิฟหนีไปก่อนที่จะถูกตำรวจตามมาจับตัวได้ ในระหว่างนั้นโกเมสที่กำลังรออยู่ข้างนอก เขาก็เห็นสเลิฟกำลังเดินออกมาจากบ้านผีสิง ซึ่งใบหน้าของมันนั้นดูคล้ายกับเพื่อนเก่าของเขาอย่างมาก ทันใดนั้นพักลี่ก็ตามออกมาแล้วโกหกพ่อว่าไม่เจอใครอยู่ข้างในนั้นเลย แม้โกเมสจะรู้ว่าพักลี่จงใจปล่อยให้สเลิฟหนีไป แต่เขาก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ส่วนทางด้านของมอร์เทเชีย ขณะที่กำลังอยู่ในบ้านพักตามลำพัง จู่ๆผู้หญิงที่เวนส์เดย์เคยช่วยหนีออกไปจากวิลโลฮิลก็ได้ปรากฏตัวมาหา เธอมีชื่อว่าฟรองซัวเคยเป็นเพื่อนกับมอร์เทเชียสมัยเรียน และก็เป็นแม่แท้ๆของไทเลอร์เอง เธอมาเพื่อขอร้องให้มอร์เทเชียช่วยตามหาตัวไทเลอร์ ในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของพวกเวนส์เดย์ที่กำลังซุ่มรอไทเลอร์อยู่ พอเห็นว่าไทเลอร์ได้แฝงตัวเข้ามาปะปนในงานแล้ว อีนิดก็ออกไปเป็นตัวล่อเพื่อให้ไทเลอร์ตามเธอไปที่สุสานหลังโรงเรียน จากนั้นทุกคนที่ซุ่มรออยู่ก็พากันออกมาล้อมไทเลอร์ไว้ แล้วพยายามยั่วให้ไทเลอร์กลายร่างเป็นไฮตามแผนของเวนส์เดย์ แต่ว่าในระหว่างที่เวนส์เดย์กำลังจะฉีดยาควบคุมไทเลอร์ จู่ๆไฮอีกตัวหนึ่งก็เข้ามาขวางไว้ซะก่อน ซึ่งไฮตัวนี้ก็คือฟรองซัวแม่ของเขา แล้วเธอก็สั่งให้ไทเลอร์หนีไปด้วยกัน เพราะได้ทำข้อตกลงกับมอร์เทเชียเอาไว้ ว่าถ้าหากเจอตัวไทเลอร์แล้วฟรองซัวจะเป็นคนควบคุมดูแลไทเลอร์ แล้วพากันออกห่างจากเมืองแห่งนี้ไม่กลับมาสร้างความวุ่นวายให้กับพวกเวนส์เดย์อีก ต่อจากนั้นเมื่อโกเมสได้กลับไปถึงบ้าน เขาก็เล่าให้มอร์เทเชียฟังว่าซอมบี้ของพักลี่นั้นความจริงแล้วก็คือไอแซคเพื่อนเก่าของเขา ส่วนมอร์เทเชียก็บอกว่าตอนนี้ฟรองซัวยังมีชีวิตอยู่เหมือนกัน ซึ่งโกเมสกับมอร์เทเชียมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสองคนนี้ และปกปิดมันเอาไว้มาโดยตลอด ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของอีนิดขณะที่กำลังซ้อมเต้นอยู่ ร่างกายของเธอก็เริ่มกลายเป็นมนุษย์หมาป่าทั้งที่ยังไม่ถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงทำให้อีนิดจึงต้องรีบวิ่งหนีเข้าป่าไป ซึ่งในระหว่างนั้นครูคาพลีก็บังเอิญมาเห็นเข้าพอดี แล้ว Wednesday ตอนที่ ห้า ก็จบลงเพียงเท่านี้